สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ออยจะพามา ดูวิธีการทำความสะอาดนะครับ กระจกสองหน้าของตัว Advance หกสิบห้า นะครับ ซึ่ง เครื่องซีรีส์ที่เป็น หกสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หกห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ซีรีส์ตัวนี้ก็จะมีตัวอ่านสองหน้าหรือเป็นดับเบิลสแกนอยู่นะครับ พี่ออยจะมาดูวิธีทำถอดทำความสะอาดนะครับ
อ่านะครับ นะครับ วิธีการรื้อ วิธีการถอดนะครับของตัวกระจกสแกนตัวนี้นะครับ อ่าทำสะอาดกระจกสแกนตัวนี้นะครับ ถ้าเช็ดอย่างเงี้ยมันจะไม่สะอาดนะครับ ถูอย่างเงี้ยไม่สะอาดนะครับ ก็วิธีการเช็ดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดฝา อ่าไปทางซ้ายนะครับ ยกขึ้น ขันน็อตมีน็อตอยู่สามตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับ ข้างบนมีสามตัวฝั่งนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ น็อตตรงนี้นะครับ ด้านล่าง กับตรงนี้นะครับหนึ่งตัว ขันน็อตออกเลยนะครับ แต่ สังเกตน็อตนะครับ น็อตนี้จะเป็นหัวอย่างนี้นะครับ อ่า ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นน็อตหัวอย่างนี้นะครับ
อ่ะดูละเอียดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสักสักหนึ่ง
เกี่ยวละเอียดนะครับ
โอเค
อ่าส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตเกลียวหยาบ เกลียวปล่อย
อ่ะเทียบกัน
อ่าเทียบกัน
อ่ะเทียบ
ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าใส่ผิดใส่ถูกนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ชุดสีมันบานออกนะครับ มันจะไม่แน่นแล้ว ทีนี้ทำการอันนี้ออกนะครับค่อยๆดึงออก ตัวล็อกออก ค่อยๆออก นะครับค่อยๆดึงออกนะครับ จะเป็นล็อกเขี้ยวล็อกอย่างนี้ครับ ค่อยๆปลดออกนะครับ ได้แล้ว เราก็มาเจอนี่ กระจกตัวนี้นะครับเขาเรียกกระจกหน้าสองครับของ RDF นะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับนี่ ผลัก ผลักตัวนี้ลงมานิดนึงนะครับง้างนิดนิดนึง ทางขวานิดนึงแล้วก็ดึงออกเลื่อนออก
อืม
ดูจุดด้วยนะครับตำแหน่งจุดนะครับนี่ ข้อสำคัญคือตำแหน่งจุดต้องอยู่ตัวตัวนี้นะครับฝั่งเดียวตัวนี้นะครับ อย่าใส่ผิดนะครับ แล้วก็ ค่อยเลื่อนออกมา ตัวไวท์เพจตัวนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเวลาใส่จะอยู่ตำแหน่งนี้นะ ไวท์เพจนะครับ ข้างหลังจะไม่มีนะครับเห็นไหม อ่า วิธีการเช็ดก็ใส่น้ำยาเช็ดกระจกนะครับ เช็ดทำสะอาดนะครับทั้งสองตัวเลย นะครับ
ก็เช็ดธรรมดา
ธรรมดาครับน้ำยาเช็ดกระจกก็ได้นะครับ เช็ดให้หมาดๆนะครับ อ่าแล้วก็เช็ดให้สะอาดนะครับให้กระจกมันเงาเลยเช็ดให้เงาเลยนะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ เราเช็ดไว้เพจด้วยนะครับให้สะอาดทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะครับให้ทำการใส่เหมือนเดิม ที่การใส่นะครับจะมีร่องสองร่องนะครับซ้ายขวา อย่างนี้นะครับ จุดเลยหนังเป๊ะ นะ เขาล็อกนะครับดูตรงนี้ตำแหน่งนะครับอย่าลืมนะครับตำแหน่ง จุดขาวๆเนี่ยครับ จะอยู่แถบซ้ายนะครับจุดขาวๆนะครับนี่ แล้วประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ฝาครอบเหมือนเดิม แค่นี้นะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับเหมือนเดิมกลับไปเหมือนเดิม
โอเคตอนนี้ก็ใส่น็อตครบทั้งหมดห้าตัวนะครับเรียบร้อยนะครับ
น็อตครบ ใช่น็อตทั้งหมดห้าตัวนี่เกียร์ปล่อยนะครับฝั่งนี้เกียร์ปล่อย
ครับ
ตัวหนึ่งนะครับ
โอเค
น็อตหนึ่งน็อตสอง น็อตสามน็อตสี่น็อตห้าตัวนะครับ
ก็เรียบร้อยเป็นวิธีการทำความสะอาดกระจกนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ครับวิธีการทำความสะอาดกระจก
โอเคขอบคุณพี่ออยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ